มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ภูมิใจเสนอ การ์ตูนแอนิเมชั่น 2 มิติ เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต เรื่องสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ณ โรงเรียนประถมโตเร็ว
อาทิตย์หน้านักเรียนชั้นป .4 ทุกคนจะได้ไปตั้งแคมป์ที่อุทยานธรรมชาติ เป็นเวลา1 คืน 2 วัน เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมเพิ่มความสามัคคีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจอกันหน้าอาคาร 2 ล้อหมุน 8 นาฬิกานะคะเด็กๆ
วันเดินทางไปตั้งแคมป์ที่อุทยานธรรมชาติ
นักเรียนคะ ตรวจสัมภาระให้เรียบร้อย แล้วขึ้นรถเลยนะคะ
นี่ยายแก้มบุบเธอจะย้ายบ้านหรือไงฮะ ดูสิขนของมาเยอะแยะเชียว
ฉันชื่อแก้มป่อง ไม่ใช่แก้มบุบ เรียกให้มันถูกๆหน่อย ฉันจะเอามาเยอะแค่ไหนมันก็เรื่องของฉันอย่าไม่เกี่ยวกับเธอยายลูกเหม็น
ลูกชุบอย่าไม่ใช่ลูกเหม็น ชิ
ชะ
นักเรียนมากันครบแล้ว ไม่มีใครลืมอะไรแล้วนะ ออกรถได้เลยค่ะ
ณ อุทยานธรรมชาติ
ให้ทุกคนแยกย้ายไปกางเต็นท์กันเลยนะคะ หลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้ว วันนี้พักผ่อนตามสบายเลยนะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นทำกิจกรรมเดินทางไกลกันตั้งแต่เช้า ขอให้นักเรียนทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จ แล้วมารวมตัวกันที่นี่ เวลา 7 นาฬิกา มารับประทานอาหาร เราจะออกเดินทางไกลในเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนรับทราบกันทุกคนนะคะ
ฮ่า ง่วงจริงๆเลย นี่ลูกชุบแก้มป่อง อย่าบอกนะว่านี่คือชุดที่พวกเธอจะใส่ไปเดินป่ากันน่ะ
ทำไมเหรอ เด็กแฝดมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่กล้ามีปัญหาหรอกจ้า
มาครบกันแล้วนะจ๊ะเด็กๆ เส้นทางการเดินวันนี้ทั้งหมด 3 กิโลเมตร เราจะเดินทางเข้าไปในป่า ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงทางกันนะคะ เพราะว่าคุณครูมีแผนที่ให้และจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะ อ๋อ และอีกอย่าง สมาชิกทุกคนในกลุ่มจะต้องช่วยเหลือและดูแลกันด้วยนะ เอาล่ะ ออกเดินทางกันได้แล้ว
โอ๊ย เดินกันช้าๆหน่อยได้ไหม ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าเราเดินช้าเราก็จะหลงกับเพื่อนนะสิ
ก็แก้มป่องเดินไม่ไหวจริงๆ แก้มป่องไม่เคยเดินไกลขนาดนี้นี่นา
งั้นกลุ่มเราเดินช้าลงหน่อยก็ได้คงไม่หลงกับเพื่อนหรอก
ลูกคุณหนูก็อย่างเงี้ย ไอ้นอนก็ไม่ไหว ไอ้นี่ก็ไม่ได้ เบื่อจริงๆเลย
เธอว่าไงนะยายลูกเหม็น
เปล่า ไม่มีอะไร
ชะ
โอ้ยเจ็บจังเลย เป็นไงบ้างมะยม ไม่เป็นไรหรอกไปกันต่อ
นี่เจ้าเมือง ทำไมป้ายบอกทางมันยังเอียงอยู่ระหว่างสองเส้นทางนี้ ตกลงมันไปทางไหนกันแน่
นั่นสิเราก็มีแผนที่นี่
อ๋อ อยู่ที่แก้มป่อง เดี๋ยวหาก่อนนะ เอ๊ะ มันหายไปไหนน่ะ หาไม่เจอ
ฮะ แผนที่หาย หาดีๆสิแก้มปอง
หาดีแล้ว มันไม่เจอ อ๋อ นึกออกแล้ว แก้มป่องลืมไว้ที่เต็นท์น่ะ ขอโทษ
อ่ะไม่เป็นไรหรอก
แล้วเราจะไปทางไหนกันดีล่ะทีนี้
ไม่เห็นจะยากเลย เราก็สังเกตจากรอยเท้าสิ นี่ฝั่งนี้ก็มี เอ๊ะ มันมีทั้งสองทางเลย เอาไงกันดีละทีนี้
ลูกชุบว่าไปทางนี้ชัวร์
งั้นก็ไปกันเลย
นี่ทุกคน เราก็เดินมาตั้งไกลแล้วนะ ทำไมไม่มีป้ายบอกทางเลยล่ะ
นั่นน่ะสิ หรือว่าเราจะหลงทางกันซะแล้ว
อะไรนะ หลงทาง เป็นเพราะเธอคนเดียวเลยแก้มป่อง เพราะเธออะลืมเอาแผนที่มา
ได้ไง เธอจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ ตอนทางแยก เธอก็เป็นคนบอกให้มาทางนี้ เธอก็ผิดเหมือนกันนั่นแหละ
เธอนั่นแหละผิด
เธอนั่นแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้พอกันทั้งคู่นั่นแหละ
เชอะ
ใครกำลังเดือดร้อนเนี่ยไหนดูสิ
หยุดเดี๋ยวนี้พอกันทั้งคู่นั่นแหละ
เชอะ
อ๋อไม่ไหวเลยนะทำไมพวกมนุษย์ชอบทะเลาะกันไม่รู้จักรักสามัคคีกันเอาซะเลยอย่างนี้ต้องไปจัดการซะหน่อย จะให้เทวดาตนไหนลงไปช่วยดีนะเช็คดูเวลาของเหล่าเทวดาดีกว่า อ้าวไม่มีใครว่างเลยเหรอเนี่ยงานนี้สงสัยเราต้องลงไปเองแล้วล่ะแปลงร่างเป็นใครดีนะเป็นลุงแก่ดีกว่า ไหนส่องคันช่องดูสิ ใช้ได้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เอ้ยเรียนแบบโฆษณาเข้ามาเลยนะเนี่ย
นี่ทุกคน เห็นอะไรไหม ทางนู้นมีกระท่อมคนด้วย เราไปขอความช่วยเหลือจากเขากันดีกว่า
ปะไปกันเลย มีใครอยู่ไหมครับ
อ้าวพวกหนูหนูมีอะไรหรือ
คือว่าพวกเรามาเดินทางไกลแล้วเกิดหลงทางกันนะคะ คุณลุงช่วยพาพวกหนูไปส่งที่ตั้งแคมป์ได้ไหมคะ
โอ้ยลุงเดินไปไม่ไหวหรอกแต่ลุงมีไอ้นี่ อ่ะ
นี่มันเครื่อง GPS นี่ เอ๊ะ คุณลุง แต่เครื่องมันพังแล้วนะคะ
เปล่าหรอกมันไม่ได้พังเลยแต่เครื่องนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อพวกหนูๆทุกคนจะต้องสามัคคีกันและช่วยเหลือกันเท่านั้นอ้าวไปได้แล้ว
ครับ ขอบคุณนะครับ
โชคดีนะเด็กๆอย่าลืมล่ะต้องรักและสามัคคีอย่าทะเลาะกันนะไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงาน
เนี่ยเราก็เดินมาตั้งไกลแล้วนะ ทำไมยังไม่เจอทางออกเลย แถมไอ้เครื่อง GPS นี่ก็ไม่ยอมทำงานอีก
มันไม่ทำงาน ก็เพราะว่าเราไม่สามัคคีกันนะสิ แก้มป่องขอโทษลูกชุบด้วย ในทุกๆเรื่องนะ
ไม่เป็นไรหรอก ลูกชุบเองก็ผิด ลูกชุบก็ต้องขอโทษแก้มป่องด้วยเหมือนกันนะ
ได้จ้า
นี่ทุกคน GPS ทำงานแล้ว
จริงเหรอ แสดงว่าคุณลุงคนนั้นพูดมาไม่ผิดนะสิ
โน่นโน่น GPS บอกให้เราเดินไปทางนู้นปะไปกันเลย
ว่าไงพวกเด็กๆ คุณครูเป็นห่วงพวกเธอแทบแย่ กำลังจะให้เจ้าหน้าที่ไปตามหาอยู่แล้วเชียว
พวกเราหลงทางกันนิดหน่อยนะครับ
นักเรียนไปพักทานข้าวกัน คงหิวแย่เลยนะ
และแล้วพวกเขาก็รักใคร่สามัคคีกันเสมอมา
ภารกิจสำเร็จกลับเมืองสวรรค์ดีกว่าบ๊ายบายทุกคน น้องๆคงจะเห็นกันแล้วว่าการที่เราทุกคนมัวแต่มาทะเลาะกันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยยิ่งจะทำให้ทุกๆอย่างแย่ลงไปกว่าเดิมเกิดความขัดแย้งและปัญหาอีกมากมายที่ตามมาอยากจะให้น้องๆรักและสามัคคีกันมากๆนะครับพุทธศาสนสุภาษิตสำหรับเรื่องนี้คือสุขาสังคัสสะสามัคคีหมายถึงสามัคคีของหมู่ทำให้เกิดสุข